โอเคครับผมสวัสดีครับ นครศรีฯไปไหน <laughs> แต่วันนี้นะครับ <laughs> วันนี้ผม เอารถยนต์มานะครับพอดีว่ามาเที่ยวเกาะสมุย นะครับก็ 2-3 วันแล้วล่ะครับ <laughs> มาอยู่ 2-3 วันแล้วครับ แล้วเพิ่งจะได้เที่ยววันนี้นะครับเพิ่งจะได้เที่ยววันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ที่แรกที่ผมมานะครับ ก็จะเป็นน้ำตกหินลาดนะครับผม ซึ่งอยู่ใกล้กับที่พักของผมนะครับ หลายหลายคนอาจจะตกใจนะครับ ทำไมผมถ่ายไม่เห็นหน้า <laughs> คลิปนี้นะครับผมจะลองถ่ายแบบ first person นะครับหรือมุมมองบุคคลที่หนึ่งดูนะครับว่า จะเป็นยังไง เวลาคนดูเนี่ย ดูคลิปผมเนี่ยจะมีผลตอบรับอะไรยังไงบ้างนะครับ เห็นการกระทำ ต่างๆของผมเนี่ยนะครับ เห็น เป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ที่เที่ยวที่แรกวันนี้นะครับน้ำตกหินลาดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับผม เดินเข้ามาถึงโซนอันตรายห้ามเข้าพื้นที่เกิด ไปวัดไปน้ำตกอ๋อนี่เป็นชั้นล่าง ร้านค้า ตอนนี้เราเข้ามาถึงใน น้ำตกแล้วนะครับ โอ้โหปลาตัวเบ้อเร่อเลย นี่ฮะ วัดน้ำตกหินลาด อันนี้จะมีวัดแต่ผมรู้สึกว่าน้ำน้อย เป็นสำนักปฏิบัติธรรม น้ำค่อนข้างน้อยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดใช่ไหมเป็นเขาเรียกมันเป็นสำนักปฏิบัติธรรมนะครับ อ๋อตรงๆว่าสมุยนี้ผมก็มา 2-3 ครั้งนะ ที่ทำการน้ำตกหินลาด หน่วยจัดการต้นน้ำหินลาด แล้วทีนี้จะไปน้ำตกทางไหนเอ่ย <laughs> เดี๋ยวผมลองเดินมั่วๆดูก่อนนะ แล้วเข้าไปน้ำตกเข้าไปกันทางไหนครับเนี่ย ล็อกที่ทำการล็อกวันนี้ วันต่ออาทิตย์หรือเปล่าครับที่ทำการ เลยปิดนะฮะผมลองเดินผ่านที่ทำการมาดูก่อน มั่วครับ ไม่รู้ไปทางไหน อ๋อทางนู้นนะน้ำตก ไปด้วยทนครับ กูถาม อ๋อนี่ มันมีทางเล็กๆขึ้นไป อ๋อ แต่หินเยอะมากครับน่าจะเดินไปง่ายหน่อย หินเยอะมากหินเยอะมาก โอ้ มีความคล้ายน้ำตกที่นครเนี่ย ผมเห็นมีคนเล่นอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวลองเดินไปทางนี้แต่หินมันเยอะเหลือเกินครับ หินมันเยอะมาก เนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นทาง <laughs> น้ำตกหรือเปล่า เฮ้ย เนี่ยฮะดูเนี่ย นั่นเขาก็เล่นอยู่ ด้านขวามือผมเขาเล่นอยู่เนี่ยฮะ แต่ว่าผมเห็นทางนี้มันมีน้ำผมคิดว่า ทางน้ำตกน่าจะทางนี้ บอกไว้ก่อนนะว่า คลิปนี้นะครับ ผมลองมุมมองแบบ first person นะครับ น่าจะเข้าใจกันเนาะ มุมมองแบบ first person ก็คือมุมมองบุคคลที่หนึ่งจะเห็นการกระทำของผมทุกอย่างเลย นะครับนี่ โอ้ ได้เหนื่อย ก็งานนี้แหละ ทีนี้ผมจะไปทางไหนหันลองข้ามไปหินลูกนู้นดูนะ โอเคถึง เดี๋ยวนะ ทางนี้ไปได้ แต่เดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวซ้ายดูก่อน โอ้ย เพราะว่า เขาบอกว่า มีทางมาน้ำตก โอเคทางนี้ ไม่มีอะไรเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปทางนี้แล้วกัน ทางด้านขวามือของเราเพราะว่าผมเห็นน้ำมันไหลมาจาก ทางฝั่งนี้นะครับ อุ้ย รองเท้าผมก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ใส่รองเท้า ครอสมา <laughs> ไม่ใช่ครอสแอดด้า ทรงคล้ายๆกัน พูดได้แล้วเนี่ยสปอนเซอร์ไม่ได้เข้า หรือไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> โอเค บริเวณนี้น่าจะเดินได้แบบ สะดวกนะครับ ผมมันเหมือนว่าตรงนี้น่าจะเคยมีน้ำนะฮะ เคยมีน้ำ หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ ไม่เคยมา โอเค ตรงนี้น้ำนิ่งมาก ไม่มีน้ำไหลมาเลยครับผม นี่น่าจะเป็น โอ้โห มีน้ำไหลมาตรงนั้นนิดเดียวเฮ้ยแต่เป็นบันไดนะ ได้ขึ้นไปได้เดี๋ยวนะผมหาทางก่อน แบบนี้มัน มีความท้าทายหน่อย ตรงนี้กระโดดได้ ดูจากสีน้ำนี่เป็นร่องลึกเลย ก็น่าจะลึกพอสมควรนะเห็นไหมฮะนี่ฮะ ตรงโน้น อ๋อหินลาดความหมายคือหินลาด ผมเห็นทางบันไดขึ้นตรงนี้เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดู นะครับ เนี่ยเป็นทางบันไดอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมฮะนี่ฮะ โหน้ำน้อยอะครับวันนี้ที่ผมมาวันนี้น้ำน้อยมาก นี่น่าเป็นผมคนเดียวที่ขึ้นมาถึงนี่นะครับ เพราะว่าที่เขาเล่นกันก็ ข้างล่าง นี่ฮะเขาทำเป็นบันไดขึ้นไป เห็นไหมครับ นี่ครับ อ๋อท่อแตกเหรอ ไม่ใช่น้ำตก แต่คือท่อแตก โอ้โห ท่อมันแตกอยู่ตรงนี้ โอเคแล้วงั้นเราเดินผ่านไป คิดว่าเป็นทางน้ำ คิดว่าเป็นทางน้ำตก โอ้โห น้ำคือน้อยมากครับ วันนี้ที่ผมมานะ เนี่ยครับดูดิ น้ำตกหินลาด ผมก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นไปได้อีกหรือเปล่า ตอนนี้ เที่ยง 49 นาที ผมลองเดินขึ้นไปดูแล้วกัน ไปครับคุณผู้ชม ไป กับผม เนี่ยเหมือนเขาขึ้นมาทำเอาไว้อะ ขั้นบันไดอะ คือ มาเจอ ภูมิประเทศแบบนี้มาเจอน้ำตก ที่เป็นแบบนี้ผมก็เลย ลองถ่ายแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่ง นะครับเพราะว่าถ้าผมเดินแล้วผมถือถ่ายไปด้วยไม่ คงจะไม่สะดวก นี่หลุม โอ้ มีน้ำไหลอยู่ในนั้นเดี๋ยวนะผม เจอทางขึ้นแล้ว ตรงนี้เดินขึ้นไปทางขวามือของเรา นะครับ รองเท้าก็ไม่อำนวย นี่เป็นรอยน้ำเห็นไหม เป็นรอยน้ำ เขาทำท่อประปาขึ้นไปด้วยนะ เดินครับไปต่อ ไปให้สุด ไหนๆมาแล้ว ไม่น่าจะเป็นต้นน้ำนะ เห็นไหม นี่ผมขึ้นมาไกลมากเลยนะทุกคนดูสิ ขึ้นมาไกลมากแล้วเนี่ยข้างบนนี้ เนี่ย เขาขึ้นมาทำเป็น วางท่อและกั้นน้ำเอาไว้ ข้างบนมีสวนครับ มีสวนของชาวบ้าน เห็นไหมโน่ ทุกคนเห็นไหมครับ หินเยอะมาก นึกถึงภาพเวลาถ้าน้ำหลากแล้วหิน แบบ กลิ้งลงมาตุบตับตุบตับ น่ากลัวนะครับ ในกล้องก็จะได้ยินเสียงผมหอบหน่อยเพราะว่า เดินขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย และเดินขึ้นมาแล้วข้างบน เจอหนำครับนู่นฮะ เห็นไหมฮะหนำ นี่ฮะ นู่นฮะหนำ คือเมื่อกี้ตอนทางขึ้นน้ำตกนะเนี่ยผมเห็นป้ายเขาบอกว่าเป็นของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ เขาก็น่าจะใช้น้ำเนี่ยเป็นน้ำประปา อันนี้ผมไม่ได้ฟันธงนะ คิดว่าเพราะผมเห็นเนี่ย วางท่อวางอะไรเนี่ยเต็มหมดเลย เอาละผมขึ้นมาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมขึ้นมาเท่านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าขึ้นไปอ่ะ นู่นนะ ไปตามทางน้ำตกนี้คงอีก เยอะแน่ๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าน้ำตกหินลาด เกาะสมุยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องเดินกลับไปที่รถ แล้วโอ้โหเดินขึ้นมาก็ไกลพอสมควรด้วยเป็น ประมาณเป็นโลเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินกลับ ถ้างั้นคลิปนี้นะฮะผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับ ค่อยพบกัน EP หน้า ค่อยพบกัน EP หน้าคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนนะครับก็ฝากกดติดตามกด ถูกใจกดแชร์นะครับ ช่องเล็กๆของผมไว้ด้วยนะฮะนครศรีฯไปไหนนะครับ วันนี้มา <laughs> เที่ยวสมุย น้ำตกหินลาด เกาะสมุยครับ เหนื่อย ไปแล้วครับ